หนาวแล้วเรากอดอุ่นนะ
โอ้ยอย่างเงี้ยอุ่นแน่นอน
ออกมากอดกันแก้หนาวหน่อยแล้ว
นี่
กอดอุ่นแน่นอนแบบเนี้ย
คู่จิ้นคู่ใหม่ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
มีอะไรเนี่ย
ปาโทปา
เฮ้ย มึงเกี้ยวตรงนี้เลยเหรอ
แม่หญิงที่อยู่กลับบ้านเฮ็ดงานบอกหานบ่นาย
มาเกี้ยวตรงนี้แล้ว
ตำข้าวตักน้ำปั่นได้
ตำข้าวตักน้ำปั่นได้
ตักน้ำปั่นได้ รวมแรงกันหลายพร้อมใจก็เสียหา
ปาโทปา
รวมแรงกันหลายพร้อมใจก็เสียหา
ปาโท ปา
แม่นางนงเอ๋ย
โอ้โห
สามเชยเจ้าแห่ระหองหวงแค่เจ้าจีบกระดง
เฮ้ย
งามเป็นหงสดชอยแม่นางนงเอ๋ยอะไรวะเนี่ย
อยู่นี่ เอา
สามเชยเจ้าแห่ระหองหวงแค่เจ้าจีบกระดงงามเป็นหงสดชอย
มานี่ฟาดอายฟาดข้าวให้สาวมาช่วยกันฟาดพระพายก็บายบอยพัดละอองข้าวฟาดปลิว
โย โย ไอ้นั่นฝัดข้าวหรือวิทน้ำน่ะ เหมือนข้าววิทน้ำ
ฟาดอายฟาดข้าวให้สาวมาช่วยกันฟาดพระพายก็บายบอยพัดละอองข้าวฟาด
เฮ้ย
ปลิวไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัวคู่แล้วเฮ้ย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 สลับกันแล้วเฮ้ย
เฮ้ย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  ไม่ได้
เฮ้ย
เป็นผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย
ยำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวงามล้ำมาคอยคน
จ้า จ้า
เฮ้ย
งาม ตามสัญญา
โอ้ย
น่ารักจริงๆเลย
แหม
เบ้
หน้ามันยวน
ฟังไหม
เยาะเย้ยมัน
บ้านเหนือ
ไม่เล่นเนื้อก็เล่นลำวงสมองสนุกเฮฮา
เอายังไงวะน่ะ
หนุ่มๆก็ผัดหน้าขาวสาวๆยังเขียวเหลียวตา
เฮ้ยสลับกันแล้ว
เสียงดนตรีคือดังก้อง
เสียงดนตรีขึ้นดังก็
ดนตรี
เอ้า
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
น้อง
ตรีแตรมาแลเล่นตรอย
ที่ต่อยมาลอยเล่นแตร
ปาทีละเมนโทโทน
เป้าทีละแม่นทนทน
เสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
โอ้ พัวพันดีว่าสองคู่นี้ งงไปหมด
ลำตามนะ บังไปทางทิศใต้ ผู้ใดเดินมาละว่าเสียงยำใบไม้นึกว่าพี่อาย
อ่ะเป็นลำวงชาวบ้านไปแล้ว
มาหา ที่แท้ก็ควายสีขา บอดใจพี่ยาของเฮา
โอ้ยเห็นดำๆนี่บ่แม่นควายเด้อ
แม่
เหมือนเปี้ยบเลยเหมือนลูกฟ้าเลย
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนเลย
แม่แต่ก็ว่ากันเองเล่นยิงตะวัดชงหู มาหลอกให้พี่ผัดหน้าไว้ เราพี่มาแล้วไปนั่งดูไปลองเสน่ห์ ลุงฟ้าใช่ไหม
ไปลงเสน่ห์น้องหนูใช่ไหม
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตรีแตรมาแลเล่นตรอย
ตีต่อยมาลอยเล่นแตร
ปาทีละเมนโชทน
มาทีละเป็นทนทน
เสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
โอ้ให้พันกันได้หมดเฮ้ยโอ้โหพุ่งไปหมดแล้ว
น้องหลอกให้อายมาหา
อ้าวเฮ้ย
พี่ยาและต้องยืนเจ็บใจ
ย่า ย่า
ตรีแตรมาแลเล่นกลอย
ย่า เดี๋ยวขาหัก
ตีต่อยเรามาล่อยเล่นแต่ ปาทีละเป็นโทนโทน ปา
มาทีละเป็นทนทน
เสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
เสียงกลองย้อน มันเยอะใจ
โอ้ยหนาวเว้ยหนาวเว้ยหนาวเว้ยหนาวหนาวหนาว
ปลบมือหน่อยได้ไหม
โอ้โหเหมือนลุงฟ้าเลย
กรีดดังๆหน่อยได้ไหม
โอ้โหร้องเหมือนเลย
ครับแม่ที่มา
เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย
หอบเลย
ไม่ไหวแล้วเว้
ไม่ไหวแล้วเว้ยหยุด
ย
เอาละเป็นเรื่องแล้วทีนี้
ใครน่ะ
แล้วนู่นน่ะ
น้องออยคู่จินฟินเวอร์วันนี้นะเธอเปลี่ยนคู่ บอกแฟนคลับ ท่านรับรู้รุ่งฟ้าทนดูไม่ได้
ว่าไป
ท่านลุงฟ้า นี่มาฟ้าวและพี่จะปัดข้าวกับใคร
โอ้โห
เคยผัดข้าวด้วยกันเหรอ
ไม่เคย
จะขอเปลี่ยนคู่ฟัดเข้า
ทำไมอ่ะ
ส่วนเรื่องของเราจบแล้วจะขอ ตีเนียนเปลี่ยนแนวมาพบแล้วคู่ใหม่
หล่อตายแหละ
ได้นุ่นเป็นแฟน มันแสนเปรียบเปยน้องเอ๋ยก็เลยติดใจ
นี่
นี
ติดใจ
่
ติดใจแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โคตรเท่เลยอุดากัน
ลำอะไรขนาดนั้นอะ
มึงกระลำขึ้นบนหัวมึงเลยสิ
เอาใหม่พี่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
ยังไงมัวแต่ห่วงลำไม่ห่วงร้องอะ
แค่เปลี่ยนคู่ดูดีให้ออยเรียกพี่ พ่อพ่อ อุ้ยพ่อพ่อ วันนี้เป็นชายรูปหล่อ นุ่นออยนั้นก็เก๋ไก่
สไลเดอร์
แค่ลองดู เล่นเล่น มันก็ ไม่เห็นเป็นไร
แหม ปั๊บ ใครจะไปทนได้วะ
จัดการเลย
เอาจริงเหรอ มึงจะกิ๊ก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 ทำไมวะ มึงจะทำทำไมเนี่ย
ไอ้อ้วน
เฮ้ยอะไรวะน่ะฮะ
เพิ่ม
ใครอ้วนวะ
ไม่เอาคนอ้วน
หน้าหนาวเหมาะเลย
โอ้แม่ นางเอกในใจ มาเปลี่ยนสไตล์หลายแบบผมไม่ใจจาง
เฮ้ยจริงจังหน่อยดิวะ
เมื่อจริงจังหน่อยมาทำตาเหล่ใส่กูไหม
เออ
มาเปลี่ยนสไตล์หลายแบบผมไม่ใช่ชายใจแคบไม่มีไปแอบ ร้องไห้
ใจแข็ง
ถ้าหากน้องนุ่น จะเปลี่ยนคู่
ของจริง
ยอดว่ะ ใจแม่งแข็ง
ไม่ง้อด้วย
สุดยอด ไอดอล ไอดอลเลย
เร็วหนู จะอยู่ยังไง กูอยู่ยังไงแล้วทีเนี้ย
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วง
จ๋า
ไปอยู่กับพี่นี่แหละดีแล้ว
จ้า
ไม่ต้องหรอกลืมลุงฟ้ามันไปเถอะเพราะว่าลุงฟ้าน่ะมันดังแต่ท่อล้อไม่หมุน
โอเค
เอาเป็นงั้นไป
ทำใจพวกนี้
เสือก
เสือกเสือกเสือก
เอาละครับ